สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่นิยายเสียง เรื่องคำสาปศิขลัย ประพันธ์โดยพูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 12 ตอน มนต์อุบาทว์ เสียงกรีดร้องยังคงดังโหยหวนเช่นเดิม เมื่อมนต์ร้ายยังคงถูกกำกับเพื่อบังคับปีศาจทุกครั้งที่เป่าลมออกจากริมฝีปากนั้น เจ้าผีร้ายปวดแสบปวดร้อนไปทั่วสารพาง เนื้อหนังถลอกปอกเปิก เลือดไหลออกมาจนท่วมตัว เจ้าจะยอมข้าหรือยัง ไอ้ผีชั่ว ข้าไม่เคยชั่ว มีแต่ท่านเท่านั้นที่ทำร้ายข้า ปากดีนัก งั้นก็ต้องโดนมนต์บทนี้ อย่า อย่า ข้ากลัวแล้ว เสียงร้องรนๆด้วยความกลัวดังขึ้นอีกครั้ง ด่วนร่างที่คลักคลุ้งด้วยกลิ่นเหม็นเน่า เกรงกระตุก มันยกมือไหว้ปลกปลก อย่า แม่นาง อย่า ข้ากลัวแล้ว เฮ้กลัว ดี งั้นก็ทำตามที่ข้าบอก อย่าบิดพลิ้วเด็ดขาด ได้ แม่นางจะให้ข้าทำอันใดเล่า แม่นางตอละไต มันคือเสี้ยนหนามที่จะทำให้ข้าหมดสิ้นวาสนา เจ้าต้องไปหลอกหลอนมันให้หวาดผวา กลายเป็นบ้ายิ่งดี เมื่อใดที่สติวิปลาสพระองค์จะได้รังเกียจ แล้วไล่มันให้กลับคืนสู่บ้านป่า เจ้าทำได้หรือไม่ ได้ ข้าจะไปจัดการกับสตรีผู้นั้นเดี๋ยวนี้ ดี เจ้าทำได้ก็ไม่ต้องทรมานอีกต่อไป สิ้นคำเหี้ยมจากสตรีผู้สูงศักดิ์ อสุภะหายวับไปกับตา ท่ามกลางสายลมที่โหมกระหน่ำ ราวกับเกิดพายุ ท้องฟ้าเบื้องบนปั่นป่วน เต็มไปด้วยเมฆสีดำ ใบหน้าและฝุ่นดินถูกหอบปลิวขึ้นไปจนหมุนลอยคว้าง อยู่เบื้องบน เสียงผู้คนส่งเสียงร้องด้วยความตื่นตกใจ <laughs> นี่คือฤทธิ์แห่งธาตุข้า ใครก็ตามที่ทำให้ข้าขัดเคือง มันจะต้องได้รับผลแห่งการกระทำอย่างสาสม ตาละไต เจ้าจะต้องจดจำไปอีกนาน พระนางศรีจันทราทรงพระสรวลดังก้อง พระหัตถ์ทั้งสองข้างยกขึ้นชูเหนือศีรษะ ตามด้วยมนต์แห่งผี ท่องออกมาอย่างกระชั้นที พลัน เสียงกรีดร้องดังระงมจากวิญญาณเร่ร่อนที่อยู่รายรอบตัว นางกำนัลทั้งสี่หวาดผวาต่อเสียงกรีดร้องจากอะไรบางอย่าง เสียงแทรกสยองในความรู้สึกกลายเป็นความหวาดกลัวเข้ามาแทนที่ โอ้ ทำไมมันถึงน่ากลัวอย่างนี้ก็ไม่รู้ นั่นสิ เสียงอะไรหรือ ข้าก็ไม่รู้เช่นกัน แล้วนั่น ท้องฟ้าเบื้องบน น่ากลัวมาก เมฆดำทะมึน ลมพัดแรง เราปิดหน้าต่างเถิด พวกเจ้าดูแลความเรียบร้อย ตรงส่วนนี้นะ ข้าขอไปดูแลแม่นางตาลไต ป่านนี้จะเป็นเช่นไรบ้าง นางกำนัลร่างท้วม เป็นห่วงตาลไต กลัวว่าจะหวาดกลัวต่อบรรยากาศในเวลานี้ จึงก้าวไปยังประตูห้องเบื้องหน้า ทันทีที่เปิดเข้าไป ก็เห็นสตรีร่างงาม นั่งกอดเข่า ตัวสั่นอยู่บนเตียง ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกโพลง แม่นางตาลไต เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ ช่วย ช่วยข้าด้วยเถิด แม่นาง เกิดสิ่งใด ทำไมถึงหวาดกลัวเช่นนี้ เมื่อครู่ ข้าจะปิดหน้าต่าง โอ้ ช่างน่ากลัวเสียจริง อันใดเล่าแม่นาง ข้าเห็นใครบางคนคลุมผ้าขาวกำลังยืดตัวขึ้นมาที่หน้าต่าง หน้าตามันน่ากลัวมาก เพียงแค่เจอ ข้าผงะถอยออกมา มันก็หายไปแล้ว ตาลไตเล่าด้วยปากคอสั่น ยกมือที่มีนิ้วเรียว ดุจลำเทียน ปิดตาทั้งสองข้างเอาไว้ ใบหน้าส่ายไปมา ตามด้วยเสียงร้องไห้ เนื้อตัวสั่นเร่าๆ นางกำนัลร่างท้วม เข้าไปโอบกอดเอาไว้ ฝ่ามือลูบลงที่แผ่นหลัง ปลอบใจให้คลายจากความกลัว แม่นางอาจเป็นแค่คนหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่คนแน่ ข้าคิดว่ามันจะต้องเป็นผี คนที่ใดจะยืดตัวขึ้นสูง ใบหน้าเสมอกับหน้าต่าง มันคือผี มันอาจจะเป็นเพียงแค่ดวงวิญญาณเร่ร่อน มาขอส่วนบุญก็ได้นะ ข้าไม่รู้ แต่ข้ากลัวมาก เอ๊ะ เสียงอะไร ตราตายชะงักนิ่ง ยุติการสนทนา เมื่อได้ยินเสียงเคาะเบาๆ ตรงหน้าต่างบานเดิม นางกำนัลมองไปยังจุดเดียวกัน เสียงเคาะหน้าต่าง ใช่ เคาะหน้าต่าง เราไปดูกันเถิด จู่ๆ ตาลไตเกิดอยากรู้ว่าใครคือผู้ที่เคาะหน้าต่าง จนเกิดเสียงดัง และแทรกขึ้นมาจากเสียงลมพายุพัด ตาลไตก้าวช้าๆ ไปข้างหน้า โดยมีนางกำนัลอยู่เคียงข้าง เหลือแค่เพียงวากว่าๆเท่านั้น ก็จะถึงจุดที่เกิดเสียง ตาลไตกลืนน้ำลายเหนียวๆ ลงไปในลำคอ ด้วยความยากลำบาก แม่นาง เสียงนั้นยังไม่หยุดเคาะ นั่นสิ ใครกัน โอ๊ะ ช่วยด้วย จู่ๆตาลไตกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เมื่อใบหน้าผีร้าย ซึ่งน่าเกลียดน่ากลัว โผล่พรวดเข้ามาจากหน้าต่าง แล้วจ้องหน้าเขม็ง หญิงงามถึงกับเข่าอ่อน ทรุดร่างลงไปนั่งกับพื้น ความกลัวจู่โจมเข้ามา หาอย่างรวดเร็ว นางกำนัลเช่นกัน เกิดอาการช็อก อ้าปากค้าง จนพูดไม่ออก ฮึม อย่าทำอะไรข้าเลย ข้ากลัวแล้ว ข้าจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่เจ้านะ <laughs> ข้าไม่ต้องการ เจ้าต้องการอะไร ชีวิตเจ้าไงล่ะ แม่นางตาลไต เสียงเย็นเยียบจากเจ้าผีร้าย เสียดแทงเข้าไปในความรู้สึก หญิงงามหวาดกลัวจนใจแทบขาด รู้แล้วว่าผีตนนี้มุ่งจะเอาชีวิต ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความน่าเกลียดและขยะแขยง ยื่นเข้ามาใกล้ๆ ลำคอของมันยาวยืดออกมา นางกำนัลเห็นดังนั้น ทรุดฮวบนั่งลงกับพื้น ดวงตาเหลือกลานด้วยความหวาดกลัว แต่ไม่มีเสียงใดๆ นอกจากตัวที่สั่นเร่าๆ ตาละไตเวลานี้แทบขาดใจตายด้วยความหวาดกลัว จึงพยายามที่จะหนีจากการจู่โจมของเจ้าผีร้ายที่กำลังตามมาเล่นงาน มือขนาดใหญ่ของมันยื่นเข้ามา จุดหมายก็คือคว้าร่างบาง แต่นางขยับเรือนร่างไปทางข้างหลังกระทั่งชิดติดกับผนังห้อง แต่มันก็ยังคงยื่นมือเข้ามา จวนเจียนที่จะจับถูก ตาระไตจึงยกมือข้างหนึ่งปัดป้องตัวเองไปมา อย่านะ อย่าเข้ามา ออกไป โอ้ เกิดแสงสีทอง เจิดจรัสจ้า ทอประกายไปทั่วห้อง ใบหน้าน่าเกลียดน่ากลัว ถึงกับผงะหงาย พร้อมกับกรีดร้องออกมาเสียงดัง ด้วยความเจ็บปวดทันที ฮะ มันเป็นอะไร หญิงงามเอ่ยด้วยเสียงสั่นๆ ด้วยความกลัว เมื่อเห็นความผิดปกติของเจ้าปีศาจร้าย บัดนี้หายวับไปกับตา กระทั่งนางยกข้อมือด้านนั้นขึ้นมาดู เห็นบางสิ่งบางอย่าง ที่คาดพันเอาไว้ นางนึกถึงกฤษณะขึ้นมาทันที ด้ายสายสิญจน์ของท่านกฤษณะ โอ้ใช่แล้ว มันกลัวด้ายสายสิญจน์กับเหรียญศักดิ์สิทธิ์นี่เอง ความกลัวเมื่อครู่เริ่มจางหายไป หลังจากนางรู้ว่าได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กฤษณะเคยให้เอาไว้ ถ้าไม่มีสิ่งนี้ บางทีนางอาจจะม้วยมอดไปแล้วก็ได้ นางจึงรับรู้ถึงความรู้สึกเย็นวาบไปทั่วทั้งตัว สิ่งที่ยังคงเป็นปริศนากลางใจก็คือ เราไม่เคยทำอะไรให้กับมัน ทำไมมันถึงต้องการชีวิตเราด้วยนะ ตาระไตได้แต่สงสัยต่อการปรากฏตัวของเจ้าปีศาจร้ายที่หวาดกลัวจนสุดขีด และไม่อาจที่จะอยู่ในห้องนี้ได้อีกต่อไป นางจึงออกมาข้างนอก และเห็นนางกำนัลทั้งสามยังคงจับกลุ่มแล้วนั่งเบียดชิดกัน แม่นางตาลไตเกิดอะไรขึ้น เมื่อครู่ข้าได้ยินเสียงแม่นางกับเพื่อนของข้าพากันกรีดร้อง นางกำนัลผิวคล้ำถามด้วยเสียงสั่นๆ ตาลไตถอนใจออกมาเฮือกใหญ่ แล้วกวาดดวงตากลมโต มองทุกคนอย่างหวาดหวาด เมื่อครู่มีผีร้ายเข้าไปในห้องของเรา ฮะ อะไรนะ ผีร้ายงั้นหรือ ใช่ มันจะทำร้ายเรา โอ้ แล้วเป็นเช่นไรบ้าง จู่ๆมันก็หายไป พวกเจ้าไปดูเพื่อนเถิด นางตกใจเสียจนสลบไปแล้ว สิ้นคำร้องขอจากหญิงงาม กระตุ้นให้นางกำนัลทั้งสามกระโจนพรวดเข้าไปในห้องอย่างรวดเร็ว พร้อมกับร้องเสียงดังด้วยความตกใจดังขึ้น ครู่หนึ่งก็หามร่างไร้สติ ออกมาให้นอนอยู่ด้านนอก แล้วพวกนางก็ช่วยกันบีบเฟ้น เพื่อให้นางกำนัลคนนั้นฟื้นคืนสติขึ้นมา ลมวูบหนึ่งพัดผ่านเข้ามาตรงช่องหน้าต่าง เย็นว่าเสียจนขนกายลุกชัน พระนางศรีจันทรายกฝ่าพระหัตถ์ลูบลงไปเพียงเบาๆ และรับรู้ว่าคงเป็นปีศาจในหม้อดิน ที่ใช้ให้ไปทำร้ายตาลไต มันกำลังปรากฏตัวขึ้นแล้ว พระนางศรีจันทราเรียกชื่ออยู่ได้ ปรากฏตัวเสียทีสิ โอ้ยไม่ไหวแล้ว ข้าเจ็บปวดจนวิญญาณแทบจะแตกสลาย อะไรกัน ทำไมเจ้าถึงเป็นเช่นนี้ นางตาลไตมันมีคาถาปราบผีหรืออย่างไร เจ้าจึงเจ็บปวดได้ถึงเพียงนี้ แทนที่จะตอบร่างปีศาจร้าย หมอบลงไปกองกับพื้น สภาพเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลไหม้เกรียม ราวกับถูกเผาด้วยไฟอันร้อนแรง เนื้อบางแห่งผุพอง หนังหลุดลอกตกลงไปกองที่พื้น พระนางศรีจันทรามองด้วยความสงสัย รู้แล้วว่าเจ้าผีร้ายจะต้องถูกพลังแห่งพระพุทธคุณเล่นงานทำให้มันมีอาการเช่นนี้ ข้าไปเล่นงานแม่นางตาลไตแล้ว เล่นงานมันแล้ว เหตุใดเจ้าจึงเป็นเช่นนี้เล่า นางมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองและส่งพลังใส่ข้า เผาเรือนร่างมอดไหม้อย่างที่เห็นนี่แหละ ข้าเกือบสูญสิ้นดวงวิญญาณไปแล้ว เสียงเจ้าปีศาจยังคงสั่นเป็นระลอก ราวกับว่าจะแตกดับเสียเดี๋ยวนั้น พระนางศรีจันทราถึงกับพระเนตรวาวโรจน์นางตาลไตเห็นทีจะอยู่ร่วมแผ่นดินกับข้าไม่ได้แน่ พระนางจักทำเช่นไรเล่า ไม่ใช่กิจแห่งดวงวิญญาณชั้นต่ำ เจ้าจงไปลงหม้อเดี๋ยวนี้นะ พระนางปล่อยข้าไว้ก่อน อย่าใช้คาถาจะทำให้ข้าเจ็บปวดยิ่งขึ้น ข้าขอเวลาพักรักษาตัวให้หายดีกว่านี้ด้วยเถิด ฮะ ในเมื่อทำงานไม่สำเร็จยังกล้าที่จะร้องขอข้าอีกหรือ เจ้าปีศาจร้าย มันไม่ง่ายอย่างที่คิดดอก ไปลงหม้อเดี๋ยวนี้นะ เสียงท่องมนต์ดังขึ้นอีกครั้ง แล้วเปลี่ยนเป็นทีกระชั้น เจ้าปีศาจร้ายส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด เรือนร่างเกร็งกระตุก ดวงตาเหลือกถลน จนเกือบทะลักออกมาทางด้านนอก กระทั่งเสียงหวีดร้องโหยหวน ดังยาวแล้วเงียบไปเมื่อมีกลุ่มควันจำนวนหนึ่งแผ่เข้ามาห่อหุ้มร่างของเจ้าปีศาจร้ายเอาไว้แล้วหอบลงไปในหม้อดิน ผ้ายันสีแดงถูกปิดทับลงไปตามด้วยด้ายสายสิญจน์ที่มีสีขาวขมวดมัดทับกันให้จนหนาแน่นหญิงผู้เลอโฉมจ้องด้วยความสะใจในเมื่อทำงานไม่สำเร็จควรที่จะถูกเผาอยู่ในนี้เถิดพระนางผลักหม้อดินที่บรรจุดวงวิญญาณ ของเจ้าปีศาจร้ายเอาไว้ให้ไปซุกอยู่ด้านล่างของโต๊ะหมู่บูชาจากนั้นก้มลงกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึง3 ครั้งด้วยกันก่อนจะนั่งสมาธิเพิ่มพลังให้เกิดขึ้นแก่ตนเองแต่ดวงจิต กลับวนเวียนอยู่กับนาเคนพระนางไม่อาจที่จะทำจิตให้ปกติได้พระนางศรีจันทราลืมพระเนตรขึ้นมองไปยังส่วนที่พักของบุรุษผู้ที่มีเรือนกายกำยำนาเคนข้ายอมรับว่าเจ้าเป็นชายที่สร้างความหฤหรรษ์ให้แก่ข้ามากที่สุดคืนนี้คงออกไปไม่ได้แน่ข้าจะต้องนั่งสมาธิเสริมสร้างบารมีให้เกิดขึ้นแก่ตนเองรออีกนิดเถิดชายบำเรอรักแห่งข้านาเคนพระนางศรีจันทราผู้ไม่รู้จักอิ่มในรสแห่งเสน่หาพระนางคะนึงถึงนาเคนด้วยเสียงระส่ำสั่นครู่หนึ่งกลับไปนั่งสมาธิเช่นเดิม พระนางเห็นใบหน้าแม่เฒ่าตานีผู้เป็นมารดาทั้งสองส่งกระแสจิตถึงกันและกัน ลูกแม่สิ่งที่ทำอยู่นี้จากบั่นทอนพลังที่มีอยู่ให้ถดถอยและมนต์ที่ร่ำเรียนมาจากเสื่อมเช่นกันนะ แม่พูดเรื่องอะไรเจ้ากับองครักษ์ที่ชื่อนาเคนนั่นไง แค่สนุกชั่วคราวไม่จริงจังอะไรร้อยมันเอาไว้เพื่อใช้งานเท่านั้นขอให้จริงดังคำที่เจ้าพูดเอาไว้เถิดแม่กลัวว่ามันจะไม่ใช่เช่นนั้นหากว่าเจ้ายังคงลุ่มหลงอยู่ในห้วงเสน่หาของมันหากว่าไม่ถอนตัวถอนใจกลับมาเจ้าจักลำบากนะ คำเตือนจากมารดาผู้มากด้วยวิทยาคมแทนที่จะสำนึกในความผิดพระนางศรีจันทรากลับไม่พอใจคิดว่าแม่ ยุ่งเรื่องของตนมากจนเกินไป แม่ข้ารู้ดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ ในเมื่อเจ้ารู้แล้วกลับไม่ยอมถอนตัวขึ้นมา ให้ทำงานใหญ่สำเร็จก่อนนาเคนก็จักไม่มีความหมายต่อข้าอีกต่อไปแล้วนะ ให้จริงดังนั้นเถิดข้าเตือนเพราะเป็นห่วงกลัวว่าเจ้าจะถลำไปมากกว่านี้หากว่าจะทำงานให้สำเร็จจงอย่ามีความรักเพราะความรักจะเหนี่ยวรั้งเราให้ห่วง ข้ารู้แล้วท่านแม่พระนางสะบัดเสียงด้วยความไม่พอใจ แม่เฒ่าตานีเครียดหนักรู้ว่าบุตรีนี้เป็นผู้ที่เอาแต่ใจตัวเองไม่นึกถึงใครบางครั้งทำให้แกน้ำตาตกด้วยคำพูดแรงๆด้วยความไม่ตั้งใจเช่นกันแต่ก็อภัยให้ทุกครั้งเพราะถือว่าพระนางเป็นลูกแม่เฒ่าพยายามบอกเตือนในเรื่องต่างๆหวังแต่เพียงว่าจะช่วยยั้งสิ่งที่กระทำอันเกินเลยไปแต่ก็ต้องถอยกลับมาพระนางศรีจันทราหาได้ใส่ใจกลับเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระเบื่อที่จะรับฟังยึดตนเองเป็นหลักแต่เพียงผู้เดียวในเมื่อรู้แล้วก็ควรคิดให้ถี่ถ้วนถึงสิ่งไหนดีหรือว่ามันไม่ดี รู้แม่ไม่ต้องบอกแก่ข้าบ่อยนักดอกรำคาญใช่ไหมเพียงถามเท่านั้นดวงจิตแม่เฒ่าอ่อนเปลี้ยไม่สื่อกับพระนางศรีจันทราอีกต่อไปแล้วทิ้งให้หญิงผู้เลอโฉมถอนพระทัยยาวๆแล้วลืมตาอีกครั้ง ทำไมนะทุกครั้งที่นั่งสมาธิจะต้องเจอกับเรื่องแบบนี้อยู่ร่ำไปแม่นะแม่เบื่อเสียจริงข้าคงต้องไปหานาเคนจากที่ไม่คิดจะไปเจอองครักษ์ในพระเจ้าสุริยชัยพระนางศรีจันทราก็ทนไม่ไหวร้อนรุ่มในทรวงกล้าที่จะพรางพระองค์ด้วยผ้าคลุมสีดำออกไปยังส่วนที่นาเคนกำลังรักษาการซึ่งเป็นทางด้านหลังของพระราชวัง ใครกันอยู่ตรงนั้นจงแสดงตัวออกมาไม่เช่นนั้นข้าจัดการด้วยคมดาบนะเสียงห้าวฮึกดังขึ้นหลังจากเห็นว่ามีร่างของใครบางคนยืนแอบอยู่ข้างเสาศิลาแลงต้นใหญ่แม้ว่าจะเป็นการขู่แต่ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆองครักษ์เรือนร่างใหญ่ถลันเข้าไปใกล้ๆเพื่อที่จะจัดการให้สิ้นซากเขาเงื้อดาบขึ้นสูงทว่ากลับต้องลดลงเมื่อเห็นใบหน้าของผู้ที่แอบอยู่เบื้องหลังต้นเสาอย่างชัดๆ